เครื่องบินพาณิชย์หรืออากาศยานนะครับที่เรารู้จักกันเป็นพาหนะที่นำเราไปสู่จุดหมายได้อย่างรวดเร็ว และย่นระยะเวลาในการเดินทางจาก หนึ่ง วันเป็น หนึ่ง ชั่วโมงได้ ปัจจุบันการเดินทางโดยเครื่องบินก็ไม่ได้แพงเหมือนอดีตหรือแต่ก่อน ปัจจุบันได้รับความนิยมมากมายเพราะช่วยประหยัดเวลาในการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว การทำงาน แม้กระทั่งการไปสัมมนาต่างๆ วันนี้นะครับท่องเที่ยวพาเพลินของเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับเครื่องบินนะครับ ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องบินว่าเครื่องบินในแต่ละลำอ่ะมันสามารถถอยหลังเองได้ไหม หรือว่าถอยไม่ได้นะครับ คลิปนี้นะเราก็จะมาอธิบายนะครับ แล้วก็มาเฉลยให้ฟังกันนะครับก็สรุปเลยนะครับ เครื่องบินสามารถถอยหลังเองได้นะครับ แต่ไม่เป็นที่นิยมและไม่ทำและไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าเครื่องบินพาณิชย์ส่วนใหญ่ที่เรารู้จักกันนะมีระบบเปลี่ยนทิศทางของไอพ่นให้ไปด้านหน้า ทำให้เครื่องบินถอยหลังจะใช้ระบบที่เรียกว่า reverse thrust นะครับ ซึ่งจะทำให้เครื่องบินถอยเองนะครับ แต่ลองนึกภาพดูนะครับ เครื่องบินที่มีน้ำหนักถึง สี่สิบ ตันนะ เท่ากับเครื่องบินจะต้องพ่นลมไปด้านหลังที่แรงมาก อาจทำให้ข้าวของเสียหายนะครับ ข้าวของปลิวนะครับ อาจเป็นอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินนะครับผม หรืออาคารผู้โดยสารได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะคนที่อยู่บริเวณนั้นอาจได้รับการบาดเจ็บ หรืออาจถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะครับ ซึ่งอาจจะมีสิ่งของปลิวทั่วบริเวณนะครับ อาจเข้าไปถึงในเครื่องยนต์ อาจทำให้เครื่องยนต์เกิดความเสียหายได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่เหมาะที่จะถอยหลังด้วยตัวเครื่องบินเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การถอยหลังของเครื่องบินจึงใช้ระบบ push back นะครับ โดยการใช้รถนะครับ ต่อกับหัวบอล แล้วก็เขาเรียกว่าโทบาร์นะครับ เป็นแกนเหล็กนะที่ดันระหว่างตัวรถและเครื่องบินให้ถอยออกไปนะครับ จึงเป็นที่นิยมและเราเห็นได้บ่อยมากในทุกสนามบินนะครับ อย่างในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็เสนอแนะกันเข้ามาได้นะครับ ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ